สวัสดีครับพบกับช่องเซลเบิมจำหน่ายรถยนต์พรีเมียมนะครับไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนี้เซลเบิมมีรถ 2 รุ่นมาแนะนำสำหรับครอบครัว รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวที่ขายดีที่สุดในปี 2025 นี้นะครับ คันข้างหลังผมนี้คือเจ้า Honda Stepwagon รุ่น Premium Line ผมขีดเส้นใต้นะนี่คือรุ่น Premium Line รุ่นท็อปสุดของรุ่นเลยแล้วก็ข้างๆกันก็เป็น Toyota Voxy รุ่น SZ ตัวท็อปเช่นกัน หลายคนมองว่า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า ข้อดีข้อเสียของเจ้า Honda Step แล้วก็เจ้า Toyota Voxy เนี่ย มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างทำไมมันถึงเป็นรถที่ขายดีที่สุดของรถ 7 ที่นั่งเป็นมินิ MPV รุ่นนี้คือ Honda Stepwagon รุ่น Premium Line คันนี้ขายดีที่สุดเหมือนกันเป็นค่ายของ Honda เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรไฮบริดนะครับล้อขนาด 17 นิ้วแน่นอน Honda เขาทำมาเรื่องของระบบไฮบริดเนี่ยเป็นระบบที่เขาบอกว่าเป็นดีที่สุดเลยประหยัดน้ำมันดีที่สุดเลยคันนี้อยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรมาดูด้านในกันครับต้องบอกว่าเป็นผ้าผสมหนังเป็นผ้า Alcantara ผสมหนังดีไซน์แบบมินิมอลนะสำหรับคนที่ชอบแบบเรียบๆอันนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับ อันนี้คือ Honda Stepwagon รุ่น Premium Line จอเห็นไหมว่าจอยังโล่งอยู่อันนี้เราจะติดจอ Android ให้กับลูกค้านะครับสามารถ ดู Netflix Facebook YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับต้องบอกว่าพอมาจากโรงงานมันก็จะดิบๆแบบนี้นะครับ ส่วนด้านในนั้น ก็เป็นเบาะ ผ้า Alcantara ผสมหนังเหมือนกันข้อสำคัญคือเบาะคู่นี้สามารถชิดกันได้ด้วย สามารถชิดกันได้ด้วย เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการมีความใกล้ชิดกับลูกนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันโอเค ตรงนี้แน่นอนดูเหมือนธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดา มันเป็นการใช้งานที่แบบอเนกประสงค์ที่สุดเลย Honda เขาตอบโจทย์ในเรื่องนี้กัน ส่วนฝาท้าย มาดูด้านหลังกัน ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวเดิมตัวก่อนหน้านี้มันจะเป็นประตูแบบวากูวากูคือเปิดประตูตู้กับข้าวแต่อันเนี้ยเขาทำเป็นบานใหญ่มากขึ้นการพับเก็บเบาะด้านหลังเห็นไหมครับอเนกประสงค์มากๆนะครับเห็นไหมพอพับเก็บปั๊บมันก็แฟตมันก็เรียบไปเลยเราใส่ของได้เยอะ เวลาพับขึ้นมีผู้โดยสารมากขึ้นเราก็พับแบบนี้ แบบนี้ได้เลย แบบนี้ได้เลยครับ ง่าย easy นะครับสำหรับครอบครัวเล็กๆคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาดูคันต่อไปคันนี้ค่ายโตต้าเป็น Toyota Voxy นะครับตัวนี้ที่เรานำเข้ามาคือตัวท็อปเลยคือรุ่น XZ ตัวนี้สิ่งที่แตกเห็นได้ชัดเลยตัวกระจังหน้าหรือด้านหน้าเนี่ยก็ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นล้อแบบ two-tone 17 นิ้วแบบนี้ นะครับ ส่วนด้านในแน่นอนครับ พอรถเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยมันก็จะเน้นการใช้งาน ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ ใช้งานได้ง่าย easy นะครับ เบาะทุกอย่างนะครับ เป็นแบบ manual นะ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้าเหมือนเอาผาดนะครับ เบาะเป็นผ้าผสมหนัง เนื่องจากว่าที่ญี่ปุ่นเรานะครับ มันเย็นมันหนาวเขาเลยทำเบาะเป็นผ้ามาให้เพื่อความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น เบาะผู้โดยสารแถวที่ 2 ตัวนี้นะครับ มีที่รองน่องให้ด้วยนะครับ มีที่รองน่องให้ด้วยนะครับ มีที่รองน่องให้ด้วย เห็นไหมครับ เวลาเดินทางต่างจังหวัดครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ นั่งสบายนะครับ คนขับสบาย คนนั่งก็สบาย แล้วก็ไฮไลท์จุดเด่นของเจ้า Toyota Voxy รุ่นนี้คือการเปิดประตูแน่นอน คล้ายๆไหมครับ คุ้นๆไหม เหมือนเอาผาดเลย การเปิดประตูคือ both side left and right ก็คือด้านซ้ายด้านขวาเท่ากัน นะ การพับเบาะแน่นอนครับ เขาเรียกว่า copy เอาผาดมาเลย แต่การพับเบาะของเขาไม่ต้องมี buckle ตัวผู้ตัวเมีย คือเราพับปุ๊บ เราดันเข้าด้านข้างได้เลย ยกอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ แบบนี้ สมมติว่าเราจะพับเบาะ เราแค่ใช้ปุ่มแบบนี้นะครับ ดันขึ้นได้เลย ดันขึ้นได้เลย พอดีแถวนี้มันชนกันมาไม่เป็นไร พับเบาะง่าย เวลาขับก็ไม่มีเสียงกึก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 นะครับ เดินทางต่างจังหวัดเวลาเปิดปิดแบบนี้ ปิดได้เลย เราจะโฮก็ได้นะครับ สมมติว่าเราไปจอดแล้วมีกำแพง เราโฮได้เช่นกัน แบบนี้ นี่คือ Toyota Voxy รุ่น SZ ตัวท็อปสุดครับก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจ 2 รุ่นนี้ก็ติดต่อ inbox ทักเข้ามาที่ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นFacebook ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของเซเบิม จำหน่ายรถยนต์นำเข้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย หรือจะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ BRG สาขาศรีนครินทร์นะครับเซเบิมก็ประจำอยู่ที่นี่นั่นเอง ส่วนราคาเอาเฉพาะเดือนนี้เลยนะ วันแม่เดือนสิงหาคมเอาไปเลยครับส่วนลด 100,000 บาท นะครับคันนี้ก็เอาไป 100,000 บาทนะครับ ราคาคุยกันได้ รีบติดต่อมาทักเบอร์มา สวัสดีครับ